อ้าว ก็สวัสดีครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ อืม วันนี้ผมก็จะมา สอนเล่นเกม เกมเขาเรียกว่าเกมอะไรอ่ะ เพิ่งออกมาใหม่เลยครับ ก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้าง ผมก็เล่นได้มาพักๆแล้วนะครับ ก็ดูกันเลยนะครับผม โอ้ นี่ครับมาแล้ว ภาพก็สวยมากเลยครับ ที่ผมเล่นมาก็ชอบมาก อืม ตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเดินไป เรื่อยเปื่อยไปสู้กับใครเขาตั้งหนา โอ้โห เวลสามสิบเลยเหรอ โอ้โห เวลสามสิบ เราจะสู้เหรอ โอ้โห กลับเถอะครับอย่างงี้ อยู่ไม่ได้ เออ อะไรวะเนี่ย อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเลย <coughs> ก็เป็นเกมแนวแบบ Open World นะครับ ก็ไปเที่ยวไหนก็ไปได้ ออนไลน์กับเพื่อนกันได้นะครับผม มันจะเจอกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดออนไลน์กับเพื่อน เกมนี้ผมก็แนะนำให้เล่นเลยนะครับ เพราะว่า เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ผม ก็เริ่มติดได้แล้วล่ะ <coughs> อาจจะเสียงแหบๆไปนิดๆนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้สร้างครับ มันสร้างกันเละเทะนะครับ ใครนักหนาครับไม่รู้ครับผม อืม แต่ได้อย่างนึงครับผมคือ ไปสู้กับพวกไดโนเสาร์เนี่ยคือเราไป กดแบบ แบบฟันฟันไม่ได้มันจะฟันอัตโนมัตินะครับผมมันเสียตรงนั้นนะครับ มันก็อาจจะดีก็ได้นะครับสำหรับบางคน แต่สำหรับส่วนตัวผมก็คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อืม ตอนนี้ก็คือสิ่งของที่สามารถคราฟได้ครับ ถ้าอืมคุณมีไม่เหมือนผมก็ ถ้าเกิดอยากมีเหมือนผมก็ง่ายๆครับผมก็เข้าที่เนี้ย skill ครับมันจะฟันให้เองแต่เราก็สามารถเดินได้นะครับ แต่เกมนี้มันต้องใช้เน็ตที่แรงพอตัวเลยล่ะอืม อีกสักตัวนะครับผม จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ อืมอืม อืม อืม บอกแล้วว่าไฟกระพริบ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ อืม